พี่พิมพ์มีเอกสารจากราชการมาขอความอนุเคราะห์ค่ะ
ลพบุรีพี่
โรงเรียนวัดนิคมสามัคคีชัยนะครับ ครับอาจารย์ ผมทีมงานพิมรี่พายครับ ครับ อีกครึ่งชั่วโมงถึงครับอาจารย์ ครับครับ
โอเค
ถึงแล้วพี่
เออ นี่แหละที่นี่แหละ
เฮ้ย ดูเขาก็ไม่ได้ ลำบากนะ ใช่ป่ะ ดูภาพก็ไม่ได้ลำบากนะลองไปดูดิ ขอถามหน่อยจ้ะท่านผอ.อยู่ไหมคะผอ.อยู่ข้างบนใช่ไหมคะชั้น ห้องคอมขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ เชิญสอนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบท่านผอ.ค่ะผอ.ใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณพิมพ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ โอ้มาจริงๆด้วย
ยินดีที่ได้พบนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณที่อ่านจดหมายด้วย <laughs> ใครคะ โอ้ทำไมรู้จักล่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
เรียนหนังสือได้เลยนะคะลูกผอ.ดีใจที่ได้เจอ
อาเรียน ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่มาขอบพระคุณค่ะ
ขอกอด ผอ.จะร้องไห้ทำไม
ปลื้มใจ
<laughs> เก็บน้ำตาไว้ก่อนอึบไว้ อึบไว้ผอ.มันเป็นยังไงเล่าให้พิมพ์ฟังพิมพ์อยากรู้ว่า
แป๊บนึงนะคุณพิมพ์ เดี๋ยวเซตก่อน
ไปร้องไห้ไปร้องไห้
เออพอดีโดนโดนมาเยอะ
โดนมาเยอะเหรอ
ค่ะ
เห็นแล้วแบบไอ้นี่เลยใช่ไหม มีเรื่องราวในใจเยอะใช่ไหมผอ
ใช่ค่ะ
จดหมายนี้ของจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในเนื้อความผอ.บอกพิมพ์ว่า
ค่ะ
โรงเรียนนี้มีนักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงป หก นักเรียนหนึ่งร้อยสิบสามคนข้าราชการครูห้าคนอัตราจ้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ระบบไฟฟ้าภายในชำรุดหลายจุด
ค่ะ
มีความวิตกว่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร
ใช่ค่ะ
ก็ซ่อมสิผอ.เขียนมาหาพิมพ์ทำไม
ครูเราก็มีแต่ผู้หญิงล้วน ซ่อมเองก็ไม่เป็น
ครูห้าคนอัตราจ้างหนึ่งนี่หญิงหมด
ผู้หญิงล้วนค่ะ มันก่อสร้างปีสี่สี่ เวลาเราจะซ่อมทีเนี่ย มันใช้งบสูงก็ประมาณเป็นหลักแสน ทอดผ้าป่ายังไงก็ไม่ถึงอะค่ะสำหรับโรงเรียนเล็กแบบเรา เพราะผู้ปกครองก็ฐานะยากจน
เข้ามาเราเห็นตึกใหม่เราก็ตกใจว่าเอ้าเขาใหม่อยู่นี่
ใช่ ใช่ แต่ว่าในส่วนของสายไฟเนี่ยมันต้องเป็นส่วนของที่เรียกว่างบดำเนินการเด็กหนึ่งร้อยสิบสามคนก็จะได้ตามนี้มีงบประมาณเราต้องใช้เงินทั้งหมดในการไปจ้างครูเพื่อมาช่วยสอนเพราะเรามีข้าราชการครูแค่ห้าคนแต่เรามีสิบห้องเรียน
ในขณะที่ผอ.พูดอยู่นะ
ค่ะเก้าห้องเรียน
น้ำตาผอ.ไหลไม่หยุดเลยอะ
ปัญหาสายไฟอย่างที่คุณพิมพ์เห็นก็คือมันก็จะเก่าตามอายุการใช้งานพอเปิดคอมพิวเตอร์ก็ไปทำให้กระทบบางห้องไฟไม่พอก็เกิดไฟดับ เด็กๆจะพบประจำว่าไฟกระพริบบ้างไฟดับมั่ง
เด็กจะรู้เลยว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้คือไฟเราไม่พอ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เรียนห้องนั้นร้อน
ค่ะ
ต้องผัดกันใช้ไฟ
ก็ประมาณนั้นค่ะ เด็กๆจะรู้ผอ.สั่งห้ามเปิดพัดลมเปิดไฟเอง
อ๋อนี่ไฟไม่ติด นอกจากไม่ติดแล้วไอ้ที่ติดก็ไม่สว่าง
ค่ะ
แล้วเด็กๆไฟมันมองไม่เห็นอย่างนี้เปิดหนังสือดูกันยังไงลูก
เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างเอา
เปิดหน้าต่างเอาให้แสงเข้า
ค่ะ
โอ้ยน่ารัก อาการหนักนะคะ
<laughs>
เรียกว่าย่ำแย่นะคะครู
เพราะ ก็แก้ปัญหาที่มันเจอวันต่อวันนะคะระหว่างที่เรายังรองบประมาณอยู่นะคะแต่คราวนี้คือ มันดันเป็นปัญหาที่เรารอไม่ไหว เพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันหมายถึงความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
น่ารักมาก
จริงค่ะ
เป็นทั้งครูเป็นทั้งนักการเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทุกเรื่องของเด็กไปหมดทีนี้
ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นเรื่องไฟอย่างเดียวค่ะ
เป็นก็เก่งไปครูเดี๋ยวจัดการให้ทั้งหลังเลยค่ะ
<laughs> โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
อันนี้คือพร้อมจะช็อตตลอดเวลาครูไม่ได้เยียวยาได้นะอย่างนี้เรามีขอแรงจากที่ไหนมาช่วย
ก็ขอผู้ปกครองขอชาวบ้านในชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาว่างจากภารกิจกัน
ค่ะ ค่ะ พิมพ์ก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ให้ช่างมาทำเนี่ย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว พิมพ์ไม่อยู่เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวดับอีกดับแล้วเดี๋ยวมันติดเรื่องเงินอีก เออผอ.เด็กช่างในจังหวัดนี้มีกี่โรงเรียน
มีชื่อเสียงก็จะมีวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะ
อ่า
เอกชนก็จะมีวิทยาลัยเทคโนโลยีละโวค่ะ
ผอ.เราอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจัดการให้
จะกลับมาไหมคะ
กลับค่ะ กลับค่ะกลับค่ะผอ.รออยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
พี่เร็วหน่อย พี่เกียงพี่เกียงเอารถไปคันหนึ่งพี่ พี่แบ่งทีมไปสามทีมเทคโนกับเทคนิคบอกการไฟฟ้าว่าเราขอเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง มาที่นี่ด่วนเลยเพราะบ่ายสามโรงเรียนเลิกแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ผอ.คะหนูเข้าเรื่องเลยแล้วกันเดี๋ยวหนูต้องไปอีกหลายที่ พิมได้รับจดหมายจากโรงเรียนเนี้ยไฟฟ้าที่โรงเรียนเนี่ยอนุบาลหนึ่งจนถึงป หก ไฟตกประจำอยากได้น้องๆที่มีความรู้ความสามารถไปช่วยดู
ค่ะ
ดูแลไฟให้เด็กๆจังหวัดเดียวกัน
ก็ยินดีเลยเนาะเพราะว่าของเทคโนโลยีเราเนี่ยมีแผนกช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นพิมรบกวนท่านผอ.เตรียมคนให้พิมหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวพิมเตรียมของ
อ่าได้
แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ได้
ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวพิมพ์ไปอีกโรงนึงก่อนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ อันนี้คืออะไรลูก กระจกถ้าอันนี้หายเรียนหนังสือไหวไหมลูก ซื้อใหม่เรียนหนังสือไม่ไหวพี่ขอถามได้เลยสิลูก พี่อยากเจอผอ.หรือรองผอ.หรือหรือใครก็ได้ที่ ที่เป็นครูใหญ่อยู่ที่เนี่ยลูก เขาอยู่ตรงไหนลูก สวัสดีค่ะผอ.อยู่ไหมคะ
อยู่ที่ร้านกาแฟชอบบีบค่ะ เชิญที่ร้านกาแฟชอบบีบเลยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลองอันค่ะ
ครับผม
มาลงนี้ลงที่สองแล้วค่ะ
ครับผม
ลงแรกไปขอเทคโนโลยี
อ๋อครับผม
อันนี้มาเทคนิคค่ะ
เทคนิคลพบุรีครับผม
โรงเรียนวัดนิคมสามัคคีชัยจังหวัดลพบุรีมีเด็กตั้งแต่อนุบาลถึงป หก อาคารเรียนหลังหนึ่งแต่ไฟพังทั้งหลังเลยครู
ประจวบเหมาะเลยวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีเรามีโครงการจิตอาสาที่ออกไปเป็นโครงการที่โรงเรียนพี่เนี่ยช่วยโรงเรียนน้อง
พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ
<laughs> โอเคเลยครับ
เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
งงครับครับครับผมครับผมครับ
อ่าใครอาสาขอยกมือหน่อย โอเค อ่าอันนี้เป็นแบบแปลนของโรงเรียนสองชั้นชั้นละห้าห้องนะครับ ที่การไฟฟ้าครับ
มาพอดีเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรุ่นใหญ่ลพบุรี ครูขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูจากเทคโนคุณครูจากเทคนิคการไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ มาหมดเลย
มาหมดค่ะขออนุญาตประชุมมันแป๊บเดียวค่ะสักครู่เดียว
โอ้ค่ะ
หนึ่งสวิตช์จะคุมสองหลอดแต่ละห้อง ห้องหนึ่งก็จะมีหกหลอด นะครับ แต่ว่าบางห้องอาจต้องใช้มากกว่าหกหลอด นี้ครับ
งั้นแปลว่าเราจะต้อง รื้อเริ่มใหม่ทั้งหมด
ครับใช่ครับ
เราไม่จะไม่ซ่อมของเก่า
เราจะไม่ซ่อมครับ
กี่วันคะครูกี่วันคะเจ้าหน้าที่
สิบวันโดยประมาณการ
เอาอย่างนั้นเลยนะคะ
ครับผมประมาณสิบวันครับ
เอาสิบวันเลยนะคะ
ครับผม
น้ำตาจะไหลค่ะครูดูไม่รู้เรื่องเลยครูครูครูประชุมกันเลยค่ะ
ครับ <laughs> ครับ ครับผม
เดี๋ยวพิมพ์ดูค่าใช้จ่ายอันนี้อันนี้สะดวกกว่าค่ะครู
ครับอันนี้เป็นรายการทั้งหมดครับที่ต้องใช้ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราจัดซื้อให้ดีกว่าอันนี้ทางเลยค่ะ
ครับ
สองหน้านี้นะคะ
ครับผม
พรุ่งนี้ครูเอาเด็กมาเดี๋ยวพิมพ์เอาเสบียงมาและพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็มาช่วย support ตื่นเต้นนะคะครูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันงานใหญ่ขอบพระคุณนะคะทุกท่านขอบคุณค่ะ คนนี้จะมีคนมาหาเราเยอะมากเดี๋ยวรอดู เอ้ยเด็กๆรถมาแล้ว
โอ้พี่พี่ก็มาเต็มเลย
กระดาษนี้
ครับผม
เก็บตังค์ปะคะพี่
เก็บตังค์กันครับ ขออนุญาตเก็บตังค์ครับผม
ได้ค่ะ
ยอดทั้งหมดครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทครับผม
เสียงดังจังเลย
อ๋อ
ตกใจ
อ๋อ
รับ อันนี้สองแสนค่ะ แสนหนึ่งค่ะ
ครับผม
ห้าแปดห้าเก้าหกสิบ ให้แสนหกไม่ต้องทอนขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เดินทางสวัสดีภาพก่อนพี่ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับผม
เฮงๆนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวกำลังเตรียมของค่ะวันนี้เด็กเราเยอะ กินเยอะนะทำงานให้พี่ด้วยนะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างลูกที่ได้มาช่วยน้อง
รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นการฝึกฝีมือไปในตัวครับที่ว่าเราเรียนมา
นี่คืองานจริงไงนะลูก
ครับใช่ครับ
กินข้าวให้อิ่มแล้วเดี๋ยวพิมต้องขอตัวกลับก่อนไปขายของที่กรุงเทพเดี๋ยวมาอีกทีนึงสิบวันฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ดีขึ้นไหมคะ
ค่ะพอเปิดไฟปุ๊บแล้วแบบเห็นทั่วห้องเลย แต่ก่อนจะแบบ ไฟไม่ค่อยติด
ไฟดีขึ้นไหมครับ เสียบทีวีได้ด้วย
เสียบได้ด้วยตอนนี้เรียบร้อยดีเลยค่ะ
เท่เลยค่ะครู
ขอบคุณมากค่ะ อ่านักเรียนดูลูก ได้คน
คุณพิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ ผอเป็นไง
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลย <laughs> เบรกเกอร์มาแล้วค่ะ อันนี้ปลอดภัยปิดปึ๊กเปิดปั๊บน่านสว่างแล้ว
โอ้โหปิดโชว์เลยเปิดปิดโชว์เลย
ปลั๊กใหม่หมดสายไฟที่ชำรุดไม่มีแล้วค่ะไม่เหลือแล้วพัดลมหมุนติ้วแล้วค่ะโคมใหม่หมดค่ะ
โอ้โห ค่ะ ดีใจด้วยนะคะเหมือนได้โรงเรียนใหม่
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะเป็นบุญของเด็กๆเป็นบุญของโรงเรียนเป็นบุญของผอ.ด้วยค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับจดหมายนะคะดีใจที่เราได้เจอกันนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะ
ถ้ามีอะไรเขียนไปนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ขอบพระคุณมากๆแสงสว่างครั้งนี้มัน มันจะเป็นแสงสว่างที่ มันไม่ใช่แค่สว่างในอาคารแต่มันจะไปสว่างในใจเด็กๆทุกคนแล้วค่ะว่า คำว่าผู้ให้เป็นยังไง ขอบคุณที่เป็นตัวอย่างให้เด็กๆเห็นนะคะขอบพระคุณมาก
ด้วยความยินดีค่ะขอตัวก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ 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 ตาย ตายเลยแบบนี้ตายเลย ค่ะ บ๊ายบายลูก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 ตั้งใจเรียนนะ